มี ประตูโค้งนะคะก็เห็นเนาะค่ะผู้ใดมาก็จะเห็นที่เฮาได้ร่วมแรงร่วมใจกันสายบุญร่วมกันนะคะก็สิมีประตูโค้งบูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆังพร้อมกับพระสังกัจจาย และก็ได้สร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะคะ องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพร้อมทั้ง ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับท้าวกุเวรแล้วก็ ศาลาการประเรียนนะคะแล้วก็กำแพงวัดนะคะกำแพงวัดหรือว่าหัววัด แล้วได้สร้างกุฏิให้พระสามหลังเนาะค่ะสามหลังเร็วๆนี้นะคะเพิ่นก็สิมาบวชในวันที่9บอกบุญไว้นะคะวันที่9มีนานะคะมีพระสามรูปท่านผู้ใดอยาก ร่วม ไปนำกันนะคะมีกองยาวแห่นะคะตอนเพิ่นบวชอ้อมวัดอ้อมโบสถ์เนาะค่ะ ขอเชิญได้แต่ว่ามื้อนี้แม่ครูก็สิมาขอเพิ่มผ้าบารมีองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่แดน นี่นะคะที่วัดป่าบ้านมืดขอจงดลบันดาลให้ลูกให้หลาน FC สายบุญทั่วโลกสิเป็นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็แล้วแต่สายบุญลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนาะค่ะหรือว่า ลูกศิษย์ลูกหาปู่ตาของเฮาแล้วก็ปู่ บุญคุ้มเนาะค่ะพร้อมกับปู่ชีพขาวแม่ครูเป็นสะพานบุญให้อีพ่ออีแม่ได้เฮ็ดได้สร้าง5 บาท10 บาท100 200เนาะค่ะได้เมิด การทำบุญบ่ได้เรี่ยไรนะคะให้เกิดจากจิตเกิดจากใจของเฮาแรงบันดลบันดาลก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กำลังใจแล้วก็เพิ่นก็ เสื่อมสอนในทางที่ถูกต้องเนาะค่ะเฮ็ดให้มีมื้อนี้เฮ็ดให้แม่ครู ได้เป็นตัวแทนขององค์ปู่สื่อสาร ให้เนาะค่ะได้เฮ็ดได้สร้างค่ะสำหรับมื้อนี้แม่ครูก็สิพามาเบิกบุญค่ะเบิกบุญที่วัดป่าบ้านมืดนะคะที่ปู่เพิ่นให้มาว่าคั่นก็1 เกตได้เต็มๆเนาะค่ะ เงินล้านแตกค่ะแล้วก็แม่ครูก็ได้รางวัลที่4อีกเนาะค่ะคันบ่แม่นปู่แม่ครูก็คือสิบ่ได้นะคะปกติแต่ซื้อท้าย2ตัว ก็บ่ได้นะคะ ค่ะเลขท้าย2ตัวก็ยังถือยากบัดนี้เลข6ตัวแม่ครูได้ก็เลยบุญบารมีสะสมสร้างบุญมานะคะ ค่ะมื้อนี้คุณพ่อนิดสาธิตทองจันทร์ค่ะเพิ่นก็สิรีบกลับเพราะว่ามีงานด่วนเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็ได้มาร่วมงานเท่านั้นคือเพิ่นมาเห็นแล้วเนาะค่ะมาเห็นแล้วเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาในใจและปู่ก็ให้โชคลาภพ่อนิดสาธิตทองจันทร์2งวดแล้วค่ะก็คือ19กับ17ได้เต็มๆเนาะค่ะเพิ่นก็เกิดศรัทธานี่แหละค่ะความศรัทธานะคะแรงบันดลบันดาลใจ ให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเฮ็ดให้เฮากลับกลายเป็นคนใหม่ได้จากเฮาบ่มีหยังสามารถ เฮ็ดให้เฮา มีมื้อนี้คือแม่ครูเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วก็เพิ่นมักแบบใด จั่งใดเนาะค่ะเฮาก็ จัดแต่งนะคะเพิ่นอยากให้เฮาสร้างคือจั่งแม่ครูรับปากกับปู่เฮ็ดหอปู่ชีปะขาวให้ได้เด้อเพิ่นก็ว่าแม่ครูก็ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเงินลูกก็บ่มี ว่าแต่รับปากว่าสิสร้างบ่คันว่าสิสร้างพ่อก็สิให้แม่ครูรับปากก็ได้เฮ็ดเฮ็ด ให้ว่าสร้างหอปู่ชีปะขาวที่บ้านแม่ครูนะคะแล้วก็เพิ่นว่าสิให้สร้างพญานาคอยู่วัด แม่ครูก็รับปากเพิ่นก็เงินบ่พอได้ปู่สิให้ลูกไปยืมติปู่ว่าบ่ต้องยืมคันรับปากว่าสิเฮ็ดพ่อสิให้เพิ่นก็ให้มางวดนั้น1761นะคะเข้าบนล่างเลยค่ะ ค่ะก็ได้สร้างพญานาคนะคะเป็นที่มาของแม่ครูเนาะค่ะที่ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วก็ สร้างองค์ปู่พญานาคแล้วเพิ่นก็ให้มาบูรณะโบสถ์หอระฆังหรือว่า เอาองค์พระสังกัจจายน์เนาะค่ะฝังอยู่ในดินเนาะค่ะเหลือ ครึ่งหนึงเนาะเหลือแต่หน้าเอิกกับหัวเพิ่นค่ะก็ได้เอาออกมาก็ได้มาสร้างใหม่นะคะก็ได้สร้างมาเรื่อยๆพา FC สายบุญสร้างมาประมาณ3ปีนะคะ ประมาณ3ปีสิย่างเข้า4ปีสำเร็จหลายอย่างเดี๋ยวนี้กำลังสิสร้างแดนนรกเด้อค่ะเด้อเอาอีกจักหน่อยนะคะรำถวายปู่แล้วก็สินำต้นผ้าป่าถวายปู่ทำพะเนียงของเฮาเนาะค่ะแล้วก็ ไปหาปู่ลี่เนาะค่ะไปขอโชคขอลาภนำกันนะคะ ไปนี่ก็รำบวงสรวงองค์ปู่พญานาคนะคะ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอย ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าขวัญในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มื้อนี้ลูกได้ทำบายสี มื้อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสวมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มื้อนี้ลูกได้ทำบายสี มื้อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอทำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
ค่ะผ่านไปนะคะรำถวายองค์ปู่พญานาค อาบัดนี้วอนปู่ขอหวยเนาะค่ะ